สวัสดีค่ะ เรามาฝึกโยคะสำหรับคนรักโยคะกันนะคะ นั่งในท่าญี่ปุ่นนะคะ มือข้างซ้ายวางไปด้านข้างแล้วยกมือขวาหรือว่าแขนขวาขึ้น แล้วก็ยืดลำตัวนะคะ ท่านี้ง่ายๆสำหรับคน ที่จะเริ่มฝึกนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ แล้วก็สลับกันอีกข้างวางมือขวาลงไป ยืดแขนข้างซ้ายเหนือศีรษะไป หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก แล้วก็นำมือประสานกันด้านหลัง ศีรษะแงน มองไปด้านบน หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้เราจะได้ยืดบริเวณส่วนหน้าอก แล้วก็แขนด้านหน้า ท่าต่อไปนะคะ ยื่นมือทั้งสองไปด้านหลังแล้วเอามือมาจับหรือไขว้นะคะ ด้านหลังนะคะ ท่านี้เราจะได้ยืดสะบักกันเลยนะคะ ถ้าใครไปไม่ถึงมีผ้าขนหนูหรือว่าเชือกสามารถนะคะ ดึงเชือกหรือว่าผ้าขนหนูแทนได้นะคะ หายใจเข้าและหายใจออกยืดขึ้น แล้วเราก็จะสลับกันอีกข้างนะคะ ข้างนี้เพชรรู้สึกว่าตึงมากๆ เพราะว่าเราใช้งานในแขนด้านขวานะคะ จะยากนิดนึง หายใจเข้า หายใจออก อดทนนะคะ ยืดสะบักและก็แขนนะคะ ก้มศีรษะลงติดพื้น ค้างไว้ หายใจเข้า และหายใจออก เราจะค้างไว้จนกว่าอาการ ตึงนั้นหายไปค่ะ ท่าต่อไปนะคะ วาดมือซ้ายนะคะ ไปให้ไกลๆยกเข่าซ้ายขึ้นมานะคะ เป็นการยืดทั้งลำตัวนะคะ ท่านี้ยืดได้ดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะ หายใจเข้าและหายใจออก วางเข่าทั้งสองขนานกันสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะ ตั้งเข่าขวาขึ้น มือขวาวางติดพื้น ขาซ้ายให้ยาวไปเลยนะคะ ยืดยาวๆ แล้วก็มือซ้ายนะคะ ยืดข้ามศีรษะไปนะคะ ยืดนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ท่านี้นะคะ ยืดได้ไกลนะคะ สุดๆ ดีมากค่ะ หายใจเข้า และหายใจออก เดี๋ยวเราจะทำในท่าต่อไปนะคะ ตั้งเข่าทั้งสองขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาฝึกนะคะแกนกลางของหน้าท้องหรือว่าช่วงลำตัวนะคะ ในการหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยๆยืดลำตัวไปนะคะ เราจะเกร็งหน้าท้องไว้นะคะ บริหารแกนกลางของลำตัว แล้วก็มือทั้งสองนะคะ เอามาจับที่ส้นเท้านะคะ ท่านี้อยู่ในท่าอูฐนะคะ เราจะได้ยืดทั้งนะคะ ลำตัวด้านหน้า แล้วก็แขนด้านหน้านะคะ ไหล่ด้านหน้าด้วยนะคะ ลดอาการปวดเอวด้วยด้วยนะคะ หายใจเข้าหายใจออกเดี๋ยวเราจะนะคะสลับกันอีกข้างนะคะ ในการที่จะนะคะยืดมือไปด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออก ยืดมือซ้ายไปด้านหลัง ค้างไว้ หายใจเข้าและหายใจออก นำมือมาจับที่ส้นเท้า ค้างไว้นะคะ ท่านี้สบายๆ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆ สามารถขยับได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกกลับคืนมา ท่าต่อไปนะคะ เราก็ยังตั้งเข่าอยู่นะคะ แต่เราเอื้อมนะคะ มือซ้ายไปจับที่ส้นเท้านะคะ เป็นการบิดลำตัวนะคะ แขนขวายกขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออก แล้วเราก็ยืดลำตัวขึ้นมาสลับกันอีกข้าง นำมือขวามาจับที่ส้นเท้า ยกมือซ้ายหรือแขนซ้ายขึ้นไปนะคะ จะได้ใน ท่าบิดลำตัว จะได้ยืดนะคะ แกนกลางของร่างกายและด้านข้างของร่างกายด้วยค่ะ หายใจเข้าหายใจออก เสร็จแล้วมือทั้งสอง วางไว้ติดพื้นนะคะ แล้วก็ยืดหลังยาวๆขึ้นไป หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆหย่อนหน้าท้องลงไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ ยืดหลังยาวๆ แก้อาการปวดหลังนะคะ หายใจออกหย่อนหน้าท้องลงไป เสร็จแล้วนะคะ ยกมือขวานะคะ ให้สอดมาใต้ลำตัวนะคะ แล้วยกแขนซ้ายขึ้นไป อ้อมไปแตะขาขวาด้านหลัง ท่านี้ในการยืดสะบักนะคะ ใครที่ปวดสะบักหรือว่าสะบักตึง ยืดตึงนะคะ ท่านี้นะคะจะยืดได้ดีมากๆเลยนะคะ ค้างไว้ หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก วางมือซ้ายลงไปดันลำตัวขึ้นมา เราจะสลับกันอีกข้างนะคะ เอาแขนซ้ายสอดนะคะ ไปนะคะ ใต้ลำตัวยกแขนขวาขึ้นมานะคะ แล้วก็อ้อมมาแตะที่ขาด้านหน้านะคะ ของขาด้านซ้ายนะคะ ยืดแขนซ้ายให้ไปใกล้ๆ เราจะได้ยืดสะบักได้ลึกขึ้น หายใจเข้า และหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำต่อด้วยท่าสุนัขก้มหรือว่าดาวด็อกนั่นเอง ยืดน่อง ยืดสะโพกนะยืดหลัง แล้วก็ยืดหน้าแขนได้ดีมากๆ ถ้าใครยังทำไม่ได้สามารถสลับน่องหรือว่าสลับขานะคะ ยืดไปนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ท่านี้สุดๆเลยนะคะ เพชรชอบมากๆในการยืดน่องแล้วก็ยืดสะโพกค่ะ อ่า ค่อยๆขยับซ้าย ขยับขวา แล้วก็วางเข่าทั้งสองลงไป แล้วก็ยืดแขนทั้งสองให้ไกลๆที่สุดค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้ อยู่ในท่าสบายๆนะคะ ท่านี้ เหมือนในท่าพักผ่อนหรือว่ารีแลกซ์ไปในตัวนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ยืดไหล่ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็นะคะ ตามองไปด้านบนนะคะ ท่านี้เราก็จะได้ยืดนะคะ แก้อาการปวดหลังนะคะ สร้างความแข็งแรงนะคะ ให้แขนด้านหน้าด้วยนะคะ ในท่างูนั่นเองนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ยืดขาทั้งสองขึ้นในท่าดาวด็อกหรือว่าสุนัขก้มอีกรอบนะคะ เพราะว่าเพชรรู้สึกว่ายังยืดได้ไม่พอนั่นเอง หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ก้าวขาขวาและขาซ้ายไปด้านหน้าขนานกับมือนะคะ หายใจเข้าหายใจออก กาง ขาทั้งสองออกพนมมืออยู่ระหว่างกลางนะคะ หายใจเข้าหายใจออกท่านี้ยืด ขาด้านในหรือว่าโคนขาด้านในขาหนีบ เดี๋ยวเพชรจะหัน ให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆกาง ฝ่าเท้าทั้งสองชี้ไปด้านข้างพนมมือไว้ตรงกลางแขนทั้งสองพยายามฉีกขาหรือฉีกเข่าออกไป ให้ได้มากที่สุด หายใจเข้าหายใจออกพนมมือยกมือทั้งสองขึ้นไป หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าและหายใจออก มือทั้งสองวางไปด้านหน้า เราจะทำท่ากบกัน หายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าหายใจออก ต่อไปบิดลำตัวไปด้านข้างนะคะเป็นการ นะคะนั่งยองยองแล้วก็บิดลำตัวบิดเอวหายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก ถ้าต่อไปตั้งเข่าทั้งสองขึ้นมา ศอกขวาเกี่ยวดัน เข่าทั้งสองที่ตั้งไว้มือหรือแขนซ้ายวาดไปด้านหลังหายใจเข้าหายใจออกบิดลำตัวค้างไว้ท่านี้จะดีมากๆในการ ยืดหรือบิดลำตัวทำให้ลำไส้ หรือว่าช่องท้องทำงานได้ดีมากๆใครที่เป็นโรคกรดไหลย้อนหรือว่าอาการท้องผูกนะคะ ลำไส้แปรปรวนสามารถทำท่านี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเอามือทั้งสองมาเกี่ยวกับนิ้วโป้งเท้าไว้นะคะหายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยๆยืดขาทั้งสองนะคะ หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าหายใจออกพับเข่าขวาวางขาไว้บนหน้าขาซ้ายหายใจเข้าหายใจออกมือจับที่ฝ่าเท้าข้างซ้าย หายใจเข้าหายใจออก พับเข่าซ้ายวางขาไว้บนหน้าขาขวามือทั้งสองจับ ฝ่าเท้าข้างขวาไว้หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้นะคะท่านี้เราจะได้ฝึก ความยืดหยุ่นด้วยนะคะของขาแล้วก็ ฝึกนะความสมดุลของร่างกาย หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ก็ค่อยวางเท้าทั้งสองข้างลงไป เราจะนั่งอยู่ในท่าผีเสื้อฝ่าเท้าทั้งสองประกบกัน วาดมือทั้งสองไปด้านหลังนะคะ ยืดเปิดอกขึ้น หายใจเข้าหายใจออก ได้ทั้ง ลำตัวและก็ช่วงหน้าอกนะคะ แล้วก็ยืดแขนไปด้านหน้ายาวๆ ศีรษะติดกับพื้น หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกเราจะได้ยืดลึกๆบริเวณโคนขาและขาหนีบเลย หายใจเข้าและหายใจออก ยืดขาขึ้นไปนะคะ เราจะอยู่ในท่ายืดนะคะ แก้อาการปวดน่องแล้วก็อาการปวดเอวนะคะ ในท่านี้นะคะ หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆเลื่อนศีรษะช้าๆให้มาแตะกับหน้าแข้งหรือว่าเข่า ถ้าใครยังไปไม่ถึงก็นะคะ ทำเท่าที่ทำได้นะคะ ฝึกเป็นประจำทุกวันนะคะ แล้ว ร่างกายก็จะยืดหยุ่นได้ดีนะคะ เห็นไหมคะ เพชรก็ค่อยๆขยับทีละเล็กละน้อยนะคะ จน เส้นกล้ามเนื้อของเรา ยืดหยุ่นได้ดี แล้วก็สามารถที่จะนำศีรษะมาแตะที่หน้าแข้งหรือว่าเข่าได้นะคะ เอามือกอดขาทั้งสองไว้ หายใจเข้า หายใจออกสำคัญนะคะ หายใจเข้า หายใจออก อ่า ค่อยๆงอพับเข่านิดนึงนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ยืดน่อง ให้ตรง ก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อได้ยืดหยุ่นได้ดีและยาวขึ้น หายใจเข้า หายใจออก มือทั้งสองแตะพื้นไว้ ศีรษะเงยขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆงอพับเข่าช้าๆ แล้วก็กางขาออกทั้งสองข้าง ค่อยๆขยับเอว ขยับสะโพก ท่านี้ก็ช่วยในการยืดขาทั้งสองข้าง ยืดสะโพกได้ดีมากๆ แล้วก็งอพับศอก ให้แตะกับพื้น สุดยอดมากๆเลยท่านี้ ได้ทั้งเอว ทั้งน่อง ได้สะโพก ได้ทั้งแขน ถ้าใครทำได้นะคะ จะรู้สึกสบายมากๆ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆขยับ ตัว ค่อยๆขยับร่างกาย ขยับศีรษะเข้าไปอีก ช้าๆ หายใจเข้าหายใจออก ศีรษะแตะพื้น ขยับตัว ขยับลำตัว ศีรษะติดพื้น หายใจเข้า หายใจออก นำมือขวา มาแตะที่ข้อเท้าซ้าย หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็นำมือซ้ายมาแตะที่ข้อเท้าข้างขวา หรือว่าเท้าข้างขวา หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้ แล้วก็ ไขว้มือทั้งสอง นะให้ไปจับข้อเท้าทั้งสองข้าง เดี๋ยวเพชรหันให้ดูชัดๆนะคะ กางขาทั้งสองข้างออก มือขวาจับไปที่ขาซ้าย มือซ้ายจับไปที่ ข้อเท้าขวา หายใจเข้า หายใจออก จะได้ทั้งสะบักขาสะโพกน่อง อ่า แล้วก็กางขาออกท่านี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยท่านี้ หายใจเข้าหายใจออกเปิดอกขึ้น ยกมือทั้งสองขึ้นมาพนม ชิดกัน สามารถขยับขา ขยับเท้าทั้งสองได้ ขยับเอว หายใจเข้าหายใจออก แล้วค่อยๆบิดหรือว่า ยืดลำตัวไปด้านซ้าย มือก็ยังประกบกันอยู่ ค่อยๆขยับลำตัว หายใจเข้าหายใจออก ยืดลำตัวขึ้น แล้วค่อยๆยืดลำตัวไปด้านขวา หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ เราก็ยังกางขาอยู่ ยืดหลังยืดน่อง ยืดขาหนีบ ยืดลำตัวได้ดีมากๆ หายใจเข้าหายใจออก มือทั้งสองแตะพื้นด้านหลัง ยืดเปิดอก นิ้วเท้าหรือว่าเท้าทั้งสองชี้ไปด้านใน เป็นการยืดน่องและหน้าแข้ง เสร็จแล้วเราค่อยๆโน้มลำตัวไปด้านหน้าช้าๆ เพื่อฝึกความแข็งแรงของลำตัว นำมือทั้งสองมาแตะที่เหนือเข่าทั้งสองข้าง ค่อยๆโน้มลำตัวลงไป เกร็งหน้าท้องเอาไว้ ท่านี้นะ ยืดโคนขาได้ดีมากๆ แล้วค่อยๆเอามือทั้งสอง ยืดไปด้านหน้า คางติด กับพื้น หายใจเข้าหายใจออก ท่านี้เพชรจะพลาดไม่ได้ ทุกๆวัน หรือว่าทุกๆครั้งที่มีการฝึกโยคะ หรือว่ายืดกล้ามเนื้อเพชรจะต้องทำท่านี้ทุกๆครั้ง เพราะว่าท่านี้จะมีประโยชน์นะคะ สามารถยืดกล้ามเนื้อได้ทุกๆส่วนเลย ค้างไว้จนกว่า เส้นที่ยืดตึงหรือว่าจนกว่าความเจ็บนั้นหรือว่าความปวดนั้นหายไป ท่านี้เพชรจะค้างไว้นานที่สุดนะคะ จนกว่าเราจะรู้สึกกล้ามเนื้อที่ยืดตึงได้คลาย ยืดได้ยาวลงแล้วก็หายปวดเลย หายใจเข้าหายใจออก ดึงลำตัวกลับมา มือทั้งสองช่วย ดึงหรือพับเข่าเข้ามา ต่อไปเรานั่ง ขัดสมาธิแบบนี้เรามือทั้งสองวางติดพื้นหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา ยกสะโพกขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออก ท่านี้เราจะได้ความแข็งแรงของแขนและมือทั้งสองข้าง ค่อยๆหย่อนสะโพกลงมา หายใจเข้าหายใจออกบิดลำตัวมือทั้งสองข้างนะคะบิดไปทางซ้ายตามองไปด้านหลังหายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้สักครู่ ค่อยๆบิดลำตัวยืดไปด้านหลังนะคะท่านี้ แก้อาการปวดด้านข้างปวดเอวปวดหลังล่างนะคะ ได้ดีมากๆหายใจเข้า และหายใจออกสามารถขยับได้ หายใจเข้าและหายใจออก สลับข้างนะคะมือทั้งสอง เอื้อมไปด้านข้างลำตัว เรากำลังบิดลำตัว ยืดด้านข้าง แก้อาการปวดหลังปวดเอว หายใจเข้าและหายใจ ออก ท่าต่อไปง่ายมากนะคะใครๆก็ทำได้ยกมือขึ้นมาประสานกันแล้วก็ ค่อยๆยืดลำตัวไปด้านขวา สามารถเปิดหน้าอกมองไปด้านบนนะสี่สิบห้าองศาค้างไว้ อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกนะคะแล้วก็สลับข้างกันยืดไปด้านซ้ายมือยังประสานกันอยู่ กลับคืนมาหายใจเข้าและหายใจออกค่ะ ท่าต่อไปเป็นการยืดหัวไหล่ ทั้งสองข้างกางมือออกมานะคะแล้วก็ยืด แกว่งไปด้านหลัง ด้านหน้าสลับกัน ใครมีเวลาทำยี่สิบรอบ แล้วก็ ไปด้านข้างเฉียงไปด้านข้าง สามารถนับได้นะคะ ท่านี้จะยืด สะบักแล้วก็แขนด้านหน้าได้ดีมากๆถ้าใครรู้สึกว่าปวดตรงบริเวณหัวไหล่ด้านหน้า สลับกันอีกข้าง คุณสามารถทำ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง หายใจเข้าหายใจออกด้วย ต่อไป เอามือทั้งสองมาโอบไหล่นะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อะไรค่อยๆยืดลำตัวไปด้านซ้าย มือยังกอดอกทั้งสองอยู่ หายใจเข้าและหายใจออก แล้วก็ยืดไปด้านขวา หายใจเข้า หายใจออก หลังจากนั้นขยับขึ้นขยับลง ทุกทุกท่าดีมีประโยชน์นะคะ ต่อไปเราก็จะหมุนคอกัน เป็นวงกลม หายใจเข้า หายใจออก ช้าๆ แล้วก็หมุนกลับ หายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วให้เอียงศีรษะยืดกล้ามเนื้อตรงบริเวณคอบ่าไหล่ไปทางด้านซ้ายนะคะ ใครมีเวลานับได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งก็ค่อยยืดนะคะ เอียงยืดสลับข้าง เราจะได้เส้นด้านข้างของคอบ่าไหล่นะคะ ค่อยๆเอียง ยืดไป ต่อไปเราจะได้เส้นท้ายทอยขึ้นมานะคะ ค่อยๆยืดเส้นท้ายทอยคุณจะรู้สึกเลยนะคะ เส้นนี้ก็จะยาลากยาวไปถึง กลางหลัง ท้ายทอยอีกข้างหนึ่ง ค่อยๆยืดไป สี่สิบห้า องศา หายใจเข้าหายใจออกด้วยนะคะ ต่อไป ค่อยๆยืดนะคะ ก้มศีรษะลงมาให้ติดกับคาง หายใจเข้าหายใจออก ช้าๆ ต่อไป ค่อยๆเงยหน้ายื่นหน้าขึ้นมายาวๆ อันนี้เราจะได้ เส้นตรงบริเวณไหปลาร้า ยาวๆเลย ยาวๆ ยืดคอยาวๆ ยืดคอยาวๆ ต่อไปนะคะ เส้นด้านหน้านะคะ ยืด เส้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ทั้งหมด คอบ่าไหล่ท้ายทอยด้านหน้าไหปลาร้าก็จะมีมัดใหญ่อยู่แปดมัดด้วยกันนะ เราจะใช้วิธีการยืดแบบนี้ ยืดช้าๆ ยืดด้วยลมหายใจ รับรองเลยค่ะ จะรู้สึกสบายมากๆ อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกนะ อ่ะ ต่อไปเส้นตรงบริเวณกลางหน้าอก อ่ะ ยืดคอไป ตามองไปด้านบน อาจจะดูตลกนิดนึงนะคะ แต่ว่าได้ผลดีมากๆ ค้างไว้ หายใจเข้าหายใจออก ขณะนี้นะคะ กล้ามเนื้อกำลังถูกยืด หายใจเข้าหายใจออก ถ้าง่ายที่สุดใครๆก็ทำได้ หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ ยืดยาวๆ หายใจเข้าหายใจออกกลับคืนมา เดี๋ยวหมุนคออีกรอบ เพชรรู้สึกว่ากล้ามเนื้อยังยึดติดอยู่ อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออก หมุนหลายๆรอบ จนกระทั่งอาการยึดตึงของคอได้คลายลงและรู้สึกโล่งสบาย หายใจเข้าและหายใจออก ผ่อนคลาย ใครมีเวลาช้าๆนะคะ คุณจะรู้สึกดีมาก หายใจเข้าและหายใจออก แล้วค่อยๆขยับศีรษะไปด้านขวา ด้านซ้าย สลับกันไปด้านขวา ด้านซ้าย ช้าๆ ด้วยอารมณ์หายใจ ใครมีเวลาสามารถทำ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งจนกว่ากล้ามเนื้อคอบาไหล่ที่ยึดตึงได้หายไป แล้วเราจะรู้สึกโล่งสบาย ถ้ายืดกล้ามเนื้อง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ หายใจเข้าและหายใจออก ถัดต่อไปเอามือมาประสานกัน เป็นการบริหารยืดข้อมือและมือ สลับกัน ยืดสลับกันแบบนี้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกเสร็จแล้วเอามือประสานกันวาดมาด้านหน้า หายใจเข้าหายใจออก ได้ทั้งแขนทั้งมือทั้งนิ้ว หายใจเข้าหายใจออกดันมือที่ประสานกันไปด้านหน้าหลายๆรอบ อย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกด้วยนะคะ ทุกๆท่า ใครๆก็ทำได้ และได้ประโยชน์ ต่อไปมือประสานกันหัน มือไปด้านซ้าย ค้างไว้หายใจเข้าหายใจออกสลับกันอีกข้าง บิดลำตัวมาด้านขวา หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ค่อยขยับไหล่ขึ้นลง เช็คดูสิว่าเป็นอย่างไร หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ เราก็ได้ฝึกกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ